สวัสดีครับมื้อนี้กลุ่มชมรมคนรักบ้านเกิดนะครับ ผมก็ได้ไปตัดหญ้า สนามกีฬาโรงเรียนบ้านแบงนะครับผมขอขอบคุณ โรงเรียน
เนาะครับเนาะ
โรงเรียนบ้านแบงนะครับผมหรือผอโรงเรียนบ้านแบงครับผมหรือคณะครูโรงเรียนบ้านแบง
โอเคครับ
และภารโรงครับผม ที่ อำนวยความสะดวกนะครับผมให้ ทางกลุ่มชมรมคนรักบ้านเกิดครับผม ได้ตัดหญ้าหรือ ยืมเครื่องตัดหญ้านะครับผมตัด
กำลังตัดหญ้า
หญ้าสนามฟุตบอลนะครับผม ในมื้อนี้นะครับผมและขอขอบคุณ
มาเตะบอลนะครับ
เด็กน้อย หรือนักฟุตบอลหรือเยาวชนครับผมที่มาซอยกันตัด หญ้าครับผม
เริ่มมื้อนี้
อยู่โรงเรียนบ้านแบงนะครับผม
เออแล้วครับแล้วเอาลงกัน เปิดแล้วเอาลงกัน ยังสตาร์ทได้แล้วเอาลงกัน
ขอเชิญ นักฟุตบอลหรือเยาวชนที่ใจรัก การแข่งขันฟุตบอลนะครับผม ออกไปซ้อมได้นะครับผมจะมีการคัดเลือกนักฟุตบอลนะครับผม ว่า ผู้ใดครับผมเตะเก่ง ส่ำใดจั่งซี้ครับจับคู่กันจับสลากนะครับเพราะว่าจะมีทีมงาน คนรักบ้านเกิดนะครับผม จะได้มีแนวมองว่า คนผู้นี้ จับคู่กับคนผู้นั้นจั่งซี้ครับในกอในขอจั่งซี้ครับผมยกตัวอย่างเนาะครับ ขอเชิญเยาวชนออกไปซ้อมนะครับตอนเย็นนะครับผม เวลา4 โมง เย็นครับผม ประมาณนะครับ4 โมง5 โมงเย็นนะครับผม